สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงตัวประแจเลื่อนนะของ WERA นะครับเป็นประแจเลื่อนที่ต้องบอกว่า
เดี๋ยวที่ขอแป๊บนึงนะอันนี้นี่ประแจเลื่อนผมพอดีผมจะไปทำงาน
เดี๋ยวก่อนขอยืมก่อนครับ
อ้าว
อันนี้เป็นประแจเลื่อนที่คุณใช้ประจำไหม
ใช่ก็เนี่ยแหละกำลังจะไปทำงานพอดีเลยเนี่ย
ตัวนี้ครับประแจเลื่อนแบบธรรมดามากเลยเฮ้ยแต่ว่าเป็นของบาโคนะของดีเหมือนกัน
อ่า
เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันถึงประแจเลื่อนแบบใหม่ก็คือตัวนี้นี่
ครับ
ของ WERA ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นประแจเลื่อนสุดยอดนวัตกรรมในเรื่องของความเร็วและก็ความสะดวกในการใช้งานมากๆ
เดี๋ยวมันจะบังเอิญไปหรือเปล่าผมกำลังจะเอาประแจเลื่อนไปทำงานแล้วก็ถ่ายคลิปประแจเลื่อนพอดี
ใช่ใช่
งั้นผมขอ cancel งานมาคุยกับคุณเลยแล้วกัน
ได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับกับตัวประแจเลื่อนของ
โอเค
WERA มันดียังไงมันคุ้มค่าที่จะซื้อไหมเพราะว่าราคาเอาเรื่องอยู่
อืม
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งแล้วกันก็อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้เราก็จะมาดูถึงตัวประแจเลื่อนของ
สวัสดีครับ อ่ะ
WERA นะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเห็นนั่นแหละแต่เรามาคุยกันแล้วลองใช้งานกันดูดีกว่าว่าในการใช้งานจริงๆแล้วมันดียังไงนะครับกับตัวประแจเลื่อนของ
ครับ
WERA ตัวนี้เป็นของ 6004เป็นแบบหัวเดี่ยวเนาะเดี๋ยวมาดูกันก่อนอื่นนะครับเรามาพูดถึงตัวประแจเลื่อนแบบธรรมดาก่อน
อืม ครับ
ก็คือแบบนี้ใช่ไหมของคุณเมื่อกี้
เออที่กำลังจะไปทำงานเมื่อกี้เนี่ย
มันก็แน่นอนว่าหน้าตาของประแจเลื่อนที่เรารู้จักกันดีก็คือมันจะเป็นทรงอย่างเงี้ยแหละ
ใช่
เนาะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนค่ายไหนอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงประแจเลื่อนก็คืออันนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับก็คือประแจเลื่อนยังไงนะครับก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เวลาเราจะใช้งานนะครับแล้วก็เลื่อนปรับขนาดของปากจับอันนี้เลยคือประแจเลื่อน
อืม ก็แบบนี้แหละที่ว่ามันสะดวกในเวลาใช้งานขันน็อตเนี่ยเออ
ใช่ มันก็คือเป็นเครื่องมือที่ใช้ง่ายใช้แทนนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพกประแจไปหลายเบอร์ไงหรือบางทีเราอยากจะขันน็อตตัวนึงอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเบอร์อะไรไซส์อะไร
ครับ อืม อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าต้องเดินไปหยิบที่ช็อปนะครับเบอร์อะไรวะหยิบมาหลายๆอันมันก็หนักมือง่ายสุดก็คือหยิบประแจเลื่อนเพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ค่อยมาปรับเอาหน้างาน
อืม
แต่นะครับประแจเลื่อนที่เราใช้กันอยู่เงี้ยหลายคนก็ไม่ชอบใช้เหมือนกันเพราะว่ามีปัญหาอยู่เอาข้อดีมันก่อนเลย
ครับ
ก็คือมันสะดวกเนาะ ไม่ต้องพกหลายตัวสองก็คือมันปรับขนาดได้
ใช่
นะครับมันก็ได้แต่อย่างตัวเนี้ยก็ได้ตั้งแต่0จนถึง20มิล
ครับ
ก็เหมือนเราพกประแจเบอร์ตั้งแต่เบอร์0จนถึงเบอร์20ในขณะที่เป็นประแจเลื่อนตัวเล็กๆอย่างนี้ส่วนข้อเสียแบบนี้ก็คือ
อืม
เวลาเราจะใช้งานเราต้องไปเล็งกับน็อตไงถ้าเราไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะ
ใช่
ก็เล็งแล้วก็เลื่อนปรับ
เออผมก็ต้องวัดนะขนาดบางทีอะไซส์ได้หรือยังขนาดได้ยังเลื่อนเข้าไปอย่างเงี้ย
ต้องเลื่อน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 แล้วมันก็บางทีถ้ายิ่งน็อตมันอยู่ที่แบบว่าแปลกๆหน่อยลึกๆหน่อย
อืม ครับ
ก็จะเล็งปรับขนาดยาก
อืม
อันนี้คือข้อเสียหนึ่งละ
อืมใช่ก็มี
สองนะครับเวลาเราใช้งานแบบไปเรื่อยๆไอ้ตรงเนี้ยมันขยับได้
ครับ เออใช่ผมอ่ะจะมีการขันหลายรอบมากบางทีมันเหมือนตัวเลื่อนอ่ะมันขยับออกไปด้วย
ใช่ ใช่ครับพอมันขยับออกใช่ไหมแล้วเราก็ต้องมาปรับใหม่หรือบางทีเราไม่ได้ปรับใหม่แล้วขันออกแรงบิดเยอะๆมันจะเกิดปัญหาตามมาคือหัวน็อตมันจะรูดจะเสีย
อืม อืมใช่
อันนี้คือข้อเสียหลักเนาะก็คือมันยุ่งยากซับซ้อนไปนิดนึงบางคนก็เลยไม่อยากใช้กันเท่าไหร่
ครับ
แต่ข้อดีก็คือราคามันถูกแล้วมันก็สะดวกไงแต่ทีเนี้ย
อืม
ของ WERA นะครับ
อืม
รูปทรงมันก็จะคล้ายๆกันเป็นตัวประแจเลื่อนที่เขาออกแบบมาแก้ไขข้อเสียของประแจเลื่อนแบบเดิมๆไปได้ดีมาก
อืมแค่รูปทรงนี่ก็คือดูแตกต่างออกไปแล้วนะ
ๆใช่
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้ดูดีไซน์ก่อน
ครับ
อย่างแรกก็คือคำว่า WERA Joker แน่นอนก็คือรูปทรงของด้ามจับเขานั่นเองเป็นด้ามจับแบบ ergonomic
อืม
เข้ากับการหยิบจับใช้งานได้สะดวกมากๆนะครับรับแรงรับกับอุ้งมือได้ดีถ้าเราสังเกตเนาะพวกไขควง
ครับ
WERA อะไรต่างๆก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้หรือว่าจะเป็นตัวประแจประตายก็ตาม
อืม
นะครับก็จะเป็นทรงด้ามจับแบบนี้ซึ่งวัสดุก็จะเป็นโลหะแบบนี้หมดเลยสวยไหม
ครับ โอ้โห
โคตรดี
เงางามดีเลยนะ
ด้านล่างก็จะเป็นรูให้นะครับสามารถคล้องได้ซึ่งใครสงสัยนะครับว่าเป็นสนิมไหมเท่าที่ดูถ้าดูแลดีโอ้เป็นยากมากแทบไม่เป็นเลย
อืม ครับ
เพราะว่าในการชุบการทำสีอะไรพวกนี้การสนิมมาได้ดีมากๆเท่าที่ผมดูในกลุ่มมาถ้าเทียบกับตัวประแจของ WERA Joker นะ
ครับ
ตัวที่มันชุบโคมตัวที่มันทำสีอย่างเงี้ยมาไม่เป็นนะครับสนิมส่วนใหญ่แล้วมันจะไปเป็นที่แผ่นเหล็กอะไรอย่างเงี้ยดำๆนะครับแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะถ้าเกิดว่าเราดูแลดีมันก็ไม่เป็นอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็อย่าลืมว่ามันเป็นเหล็กนะก็เป็นเรื่องปกติที่เรื่องสนิมจะเกาะได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ให้เข้าใจนะครับประมาณนี้ในเรื่องของการใช้งานเองนะง่ายมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเทียบกับตัวประแจเลื่อนแบบธรรมดานะถ้าธรรมดาเวลาเราจะใช้งานเนาะก็ต้องเล็งแล้วก็เลื่อนเอา
ครับ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเจอน็อตเราไม่รู้ขนาดนะต้องไปเสียบแล้วก็หมุนหมุน
ใช่มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
ถ้ายิ่งแบบว่าอยู่ในซอกหลืบๆลำบาก
อ่า
ยากแต่ถ้าใครแบบเสียนๆแล้วก็แบบเอ๊ะเบอร์10แน่นอนเลื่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 อน10 มิล ใส่จบ
ครับ
แต่ของโจ๊กเกอร์เอ๊ะขนาดนี้น่าจะเป็นประมาณ 13-14 อันนี้เสียบเข้าไปหมุนได้เลย
หยิบมาเลยเสียบ
ใช่
ขัน
จะเสียบอย่างเงี้ยมันก็ได้แหละแต่ว่ามันจะเข้ายากแต่ให้เราดันให้มันอ้านิดนึงแล้วก็เข้าไปเสียบปุ๊บขันได้เลยสะดวกมากวิธีการใช้งานง่ายๆแล้วเวลาขันก็คือขันได้เหมือนด้ามกอแกกปุ๊บถอยกลับปุ๊บถอยกลับ
ครับ อ๋อ โอ้โห
การใช้งานเราสามารถขันได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องยกเพื่อที่จะหามุมขันมัน ก็คือตัวเนี้ยมันสามารถขันปุ๊บก็ถอยขันได้เลยไม่ต้องยกออก
แต่ถ้าเป็นตัวเก่าผมก็คือว่าจะต้องยกมาแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่
ใช่
ขันเข้าไปอย่างนี้
และปัญหาคือมันก็จะเจอว่าเอ้ยมุมมันไม่ได้มุมกลับมันองศาเยอะไป
อืม
พวกนี้จะเจอ
โอ้ใช่
แต่ตรงนี้เราสามารถขันปุ๊บแล้วก็ถอยกลับขันถอยกลับ หนึ่งก็คือมันเร็วขึ้น
เออ
สองก็คือใช้ได้สะดวกขึ้น
ก็คือความไวนี่คือไวกว่าตอนนี้แน่นอน
ใช่ไวกว่าแน่นอนนะฮะและข้อดีอย่างหนึ่งที่มันแก้ปัญหามาคือ
อืม ครับ
มุมกลับแบบเดิมอ่ะมันกว้าง
อืม
บางทีเราเจอที่แคบที่จำกัดอย่างเงี้ยมันถอยกลับหามุมไม่ได้ละ
ครับ
ตัวเนี้ยมีมุมกลับให้แคบกว่าเดิมก็คือเขาจะมีตรงเนี้ยเห็นไหม
อืม
ตรงร่องตรงนี้มาให้ก็คือมันช่วยให้มุมกลับมันขันได้ดีมากขึ้นก็คืออยู่ที่30องศาปกติถ้าเราขันอย่างเงี้ยมันอยู่ประมาณ 60แต่พอของ
ครับ
WERA นะครับเขาทำร่องตรงเนี้ยก็คือช่วยให้ลดมุมกลับมันได้ต้องบอกว่าขันในระยะที่จำกัดได้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้
เพราะว่าตัวนี้มันต้องใช้แบบว่าพื้นที่เลยนะกว่าจะมาขันได้อย่างเงี้ย
ใช่บางทีแบบถ้าเป็นประแจเลื่อนทั่วไปมุมกลับมันอยู่ประมาณ60องศาเนี่ยปุ๊บแล้วยกออกใช่ไหมแล้วก็ขันแต่ตัวนี้
เออ ครับ อืม
ขันปุ๊บถอยกลับถอยกลับถ้าเกิดว่ามุมไม่ได้นะครับเราก็ดึงลงมาให้มันอยู่ตรงร่องนี้แล้วก็แบบถอยกลับ จบ
เฮ้ย นวัตกรรมใหม่จริงนะเนี่ย
ใช่
เออ
แต่ข้อเสียของตัวนี้ก็มีเหมือนกัน
ครับ
ก็คือขนาดมันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับตัวนี้ผมเทียบกันในขนาดไซส์ใกล้เคียงกันนะครับให้ดู
อืม ครับ
ตัวนี้เป็นประแจเลื่อนขนาดไซส์ S ของ WERA นะก็เป็นขนาดตั้งแต่10 มิลถึง13 มิลซึ่งต่างจากตัวนี้ที่ได้ตั้งแต่0ถึง
20ใช่
20ใช่ไหมอันนี้คือข้อจำกัดของมันแหละ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เบอร์นอกจากนี้ก็ต้องซื้อเพิ่ม
อืมก็คือจะมีไซส์ไป
ใช่
ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L
ใช่นะอันนี้คือข้อเสียของตัว
อืม
WERA
ครับ
อย่างต่อมานะครับราคา โดดจากตัวแบบธรรมดาแพงเหมือนกันเอาเรื่องอยู่
อืม
ราคาเท่าไหร่ก็ไปดูที่เว็บ iTOOLMART ได้นะครับอย่างต่อมาข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับก็คือประแจเลื่อนพวกนี้มันจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการขันน็อตตัวใหญ่ๆนะครับหรือว่าที่ต้องการออกแรงบิดสูงๆนะครับก็คือด้วยที่มันเป็นระบบ
มา อืม ครับ
safety เนาะเราไม่รู้ว่ากลไกอะไรอาจจะสึกหรอ
ครับผม อืม
ได้ง่ายกว่าพวกที่เป็นประแจเลื่อนแบบที่ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนอ่ะ
ใช่อันนี้ก็คือใช้แรงข้อเนี่ยขันบิดเข้าไปเลย
ใช่นะครับอันนี้คือข้อระวังนะจะเรียกว่าข้อเสียก็ไม่ได้เพราะมันก็ขันแน่นได้ไงแต่ว่าเรียกว่าเป็นข้อระวังดีกว่า
ครับ อืม ครับ
นะครับก็คือในเรื่องของการใช้แรงบิดเยอะๆอันนี้แหละคือความแตกต่างหลักๆของข้อดีข้อเสียของ 2ตัวนี้2 แบบนี้เนาะ
ครับ แล้วตัวประแจเลื่อนที่เอามาโชว์ผมเนี่ยมันมีแบบว่าแบบอื่นๆอีกไหมเพิ่มเติมอีกไหม
ม
ยังมีอีกเหรอี
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันก่อนว่าใช้งานจริงๆมันจะเป็นยังไง
เฮ้ย โอเค
เดี๋ยวลองไปแบบลองดูว่าถ้าเจอสถานการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองแบบขันเทียบกันดูเนาะเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันมาดูก่อนที่จะไปลองใช้กันนะ
ครับ ได้ ครับ
ก็เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เป็นฝั่งของ WERA เนาะประแจเลื่อน
โอเค
7 ถึง 10เอาทั้งหมดเลยคือไซส์เนี่ยมัน7 ถึง 19 มิล
ครับ
ก็คือต้องมี4ตัว
อ่า
แต่พอเป็นประแจเลื่อนแบบทั่วไป0 ถึง 20 มิลแค่ตัวเดียว
โอ้โหคือสี่ตัวนี้เทียบเท่ากับตัวนั้นตัวเดียวเลยนะ
ใช่อันนี้คือข้อดีและข้อเสียเทียบกันนะครับ
อ่า ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าต้องการที่จะขันตรงเนี้ย
ครับ
ต้องเล็งเบอร์ เห็นไหม ชึบนี้
อ่า
ก็คือขันเสร็จแล้วก็ยกออก ขันยกออก
ครับ
ขันยกออก ขัน อันนี้คือการใช้งานแบบปกติ
อ่าโอเค
ที่มันทำได้แต่พอเป็นของ WERA นะครับทีนี้ก็คือเราไม่ต้องเลื่อนละเพราะมันปรับขนาดอัตโนมัติก็แค่เสียบ
ครับ
ถอยกลับ
อ่า
ถอยกลับ
คือยิ่งถ้ามีพื้นที่ก็คือสามารถทำให้มีแบบมุมกลับ
ไม่ต้องยกออก ได้ง่าย
ได้ ขันได้ชิวๆเลยนะครับ
คือมุมกลับของเขามันจะมีให้2ที่เนาะปกติก็คือเราจะอย่างนี้ได้
ครับ อืม
อย่างนี้นะครับแล้วก็กลับอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันแคบก็ดึงมาตรงนี้
ครับ
เห็นไหม
อืม
มุมกลับมันก็จะน้อยลงไปอีก อะไรอย่างนี้
บริเวณปลายปากนะครับ
ใช่ตรงนี้มันจะทำได้ดีมากครับอันนี้คือความง่ายและความสะดวกความไวของประแจเลื่อนของ
โอ้
WERA โอเคอันนี้ลองดูกับตัวปั๊มเพลาลอยนะก็สมมุติว่าเอาไปซ่อมแซม
ครับ
ในงานเกษตรของตัวเองเนี่ย แล้วก็ใส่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 เข้าไป ซึบ นี่ ถ้าน็อตมันยังไม่แน่นมันก็ถอยกลับไม่ได้นะเห็นไหมมันก็หมุนตามก็ต้องโยกออก ใช้ได้ดีเลยประมาณนี้ ทีนี้เราลองมาใช้งานถ้าเป็นน็อตที่ มันขนาดเกินบ้าง
ครับ
อันนี้ผมปรับไปที่สุดแล้วนะคือประมาณ20มิลใช่ไหมอันนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
อ่า
คือผมเลื่อนสุดละแต่พอเป็นของ WERA นะครับแม้ว่ามันจะบอกสูงสุดที่19แต่ว่า มันยังใส่เข้าได้อยู่ แต่ว่าระบบอะไรพวกเนี้ยไอ้ถอยกลับมันไม่ได้แล้วมันติดก็ใช้เป็นประแจเลื่อนธรรมดา
ครับ
นี่ อย่างเงี้ยมันยังขันได้อยู่แต่มันยังแบบหยวนๆได้อีกนิดหน่อย
เฮ้ย ครับ
นี่ในเรื่องของการใช้เกินขนาดก็โอเค
อืมโอเคอยู่นะ
ไซส์แต่ถ้าให้พอดีก็ตามที่เขาบอกเลย19จะได้แบบขันได้ต่อเนื่องง่ายๆมาต่อกันจากที่คุณบอกเมื่อกี้ใช่ไหมว่ามันมีแบบอื่นไหม
ครับ ใช่
นะครับจริงๆของ WERA มีหลายรุ่นมาก
อืม
อย่างตัวนี้เป็นแบบหัวเดี่ยวนะครับเป็นขนาด10ถึง13 มิล
ครับ
ถ้าเป็นแบบ standard มันก็จะแบ่งตั้งแต่เป็นไซส์ขนาดเล็กเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังของเราเลยปุ๊บ
อืม อันนี้ก็คือมีหลายไซส์กันเลยนะครับหลายขนาดเลยเนาะ
ใช่ มันจะเริ่มตั้งแต่ไซส์ XS S M L และก็ XL
อืม
ซึ่งตามขนาดไซส์ของมันก็จะต่างกันถ้าเป็นตัวไซส์ XS นะครับมันก็จะอยู่ที่ตั้งแต่7ถึง10 มิลนะครับ
ครับ
ส่วนตัว S นะครับก็อยู่ที่10ถึง13 มิลนะ ส่วนตัว M นะครับก็อยู่ที่13ถึง16 มิลแล้วก็ตัว L จะอยู่ที่16ถึง19 มิลแล้วก็ตัวไซส์ XL จะอยู่ที่19ถึง24 มิล
อืมก็คือจะมีขนาดบอกของแต่ละตัวแต่ละไซส์ไปเลย
ใช่มันจะมีทั้งขนาดมิลและก็ขนาดหัวให้
อ่าโอเค
ก็สะดวกต่อใครที่ต้องการใช้งานในส่วนของประแจเลื่อนอย่างเซตเนี้ยก็จะเป็นเซตสำหรับเอาไว้ในตู้
ครับ
WERA เนี่ยก็ยกเซตได้หรือจะซื้อแยกก็ได้
อืม
ครับซึ่งถ้าเป็น standard ก็จะเป็นทรงแบบนี้
ครับ
ส่วนต่อมามันก็จะมีแบบ2หัวก็มี
นะหัวท้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็จะมีแบบ2ด้านนะครับลดจำนวนในการพกประแจเลื่อนไปได้อีกนะครับบางทีถ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องพกไป2ตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็นแบบว่า
ครับ สองหัว
2 หัวมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ซึ่งวันนี้เราไม่มีของหมดไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้
อืม ครับ
มันก็จะมีให้2ขนาดเลยอย่างเช่นอาจจะเป็นไซส์ XS กับ S อะไรเงี้ยไซส์ M กับไซส์ L
อย่างนี้ก็คือว่าถ้าสองหัวนี่มันก็สามารถไปใช้งานแบบว่าได้หลากหลายแล้วนะ
ใช่
อืมก็ถือว่าครอบคลุมในประมาณหนึ่งแล้วนะ
นะครับ ครอบคลุม ก็สะดวกขึ้น
ครับ
และนอกจากนั้นนะครับก็จะมีสำหรับของช่างไฟด้วยนะครับก็เป็นตัวนี้ เป็นแบบด้ามจับ VDE
โอ้โห
ข้อแตกต่างของมันก็คือเนาะถ้าเป็นแบบ VDE อ่ะให้ดูอย่างแรกก็คือด้ามนะครับก็จะเป็นด้ามกันไฟฟ้าละนะครับ
ครับ ใช่
สองก็คือปกติแล้วถ้าเป็นประแจเลื่อนทั่วไปเราจะใช้มือดันอย่างนี้ได้
อืม
เนาะแต่ถ้าเป็นของช่างไฟเขาจะมือดันไม่ได้แล้วเพราะว่าต้องปลอดภัยไม่งั้นไฟดูดนะครับเขาก็เลยทำที่ดันที่เป็นพลาสติกสีแดงตรงนี้มาให้
เออใช่
ครับเวลาใช้งานก็เลื่อน
เออ safety ไปอีก
safety นะครับอันนี้คือสำหรับช่างไฟฟ้านะ
โอเค ครับ
ในเซตนี้ก็โอเคเลยนะครับมีตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ L นะ
อืม
ประมาณนี้สำหรับตัวของช่างไฟ
โอเคครับ
อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นประแจปอน
อ๋อ
อันนี้เหมาะสำหรับช่างแอร์มากนะใครที่หาประแจเลื่อนคุณภาพดีๆนะครับเอาไว้ขิงได้ ใช้งานก็ดี โคตรดี
โอ้แล้วก็ตัวในกล่องนี่คือมีหัวเปลี่ยนให้ด้วย
ใช่
อ๋อ
ข้อดีของมันก็คือจะเป็นหัวที่สามารถถอดเปลี่ยนได้เนาะก็คือใช้เป็นด้ามปอนทุกอย่างเหมือนประแจเลื่อนทั่วไปเวลาใช้งานก็จะปรับขนาดได้
ครับ
และก็ตัวนี้เป็นขนาดไซส์ที่ใหญ่มาก
อืม ครับ
น่าจะเกินไซส์ XL อ่ะ24 ถึง 32 มิล
โอ้ก็เป็นแบบ XXL เลย
ใช่
เออ
แล้วก็มีไซส์ XL ให้ก็เป็น 19 ถึง 24 มิล ไซส์เล็กของเขาก็จะเป็นตัว 16 ถึง 19 มิล
อืมตอนนี้ก็คือเหมาะกับงานใหญ่ขึ้นมาละ
ครับ งานใหญ่นะครับมันก็จะมาพร้อมกับด้ามปอที่เป็นขนาด
โอเค
10 ถึง 100 นิวตันแบบนี้
ครับ
ของดีอันนี้สำหรับช่างแอร์ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับก็ใครที่อยากได้ก็สามารถสั่งซื้อได้ตอนนี้มีของ
โอ้โห ที่ทางร้านiTOOLMart เลยนะครับ
ใช่หรือจะเข้ามาดูตัวจริงกันก่อนก็ได้นะ
ใช่
เรามีหน้าร้านกันทั้ง2สาขาเลยนะครับมีที่นนทบุรีเนาะพระราม
ครับ
5 กับที่เชียงใหม่นะครับอยู่แถวๆหางดงทั้งหมดก็มีประมาณนี้ใครที่ถูกใจแบบไหนนะครับจะซื้อแยกซื้อเดี่ยวก็ได้เช่นกันนะครับอย่างที่เรา
อืม
ให้ชมกันไป
ครับ
นะครับสำหรับตัวประแจเลื่อนเป็นไง
โอ้โหผม
ตอนนี้จะเอาตัวไหนไปใช้งานครับ
อยากเอาตัว นวัตกรรมนี้ไปใช้เลยอะมันแบบว่าต้องใช้คำว่านวัตกรรมที่เข้ากับยุคสมัยใหม่เลย
ใช่เพราะว่ามัน
เออ
จากเมื่อก่อนไม่ค่อยอยากหยิบประแจเลื่อน
ใช่
ตอนนี้ ใช้งานง่ายขึ้นเยอะ
เพราะว่าทุกทีผมใช้แต่แบบนี้ไงแต่แบบว่าเออแบบนี้มันน่าจะใช้งานง่ายแล้วก็ใช้งานได้ไวกว่า
ใช่นะครับโอเคใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางไลน์ของ
เออ
iTOOLMart ได้เลยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะ
โอเค
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ